สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาต่อกันหวยลาวพัฒนานะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาของพ่อเฮง กับเซียนใหม่นะคะงวดที่ผ่านมา บ่เข่านะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูกันต่องวดนะคะ ของพ่อเฮงกับเขามา2งวดติดนะคะเว้นงวดนี้บ่เนี่ยนะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะชุดน้อยตัว สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เราก็มาต่อกันนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมาของพ่อเฮงบ่เข่านะคะผู้ชมงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดน้อยตัวนะคะสูตร10หน่วยนะคะ ของเซียนใหม่กับบ่เข่านะคะผู้ชมของเซียน ของพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะไม่เข้านะคะทั้งสอง เอากะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบ เราก็ผ่านนะคะเป็นแนวทางนะคะแนวทางสูตร หลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดวันที่24นะคะตรงกับวันพุธนะคะเด่น หลักหน่วยนะคะมี2มี5นะคะมี2มี5มี2มี9นะคะงวด หลักสิบมี7กับ1นะคะเป็นชุด น้อยตัวนะคะของพ่อเฮงนะคะ ตัดออก29 19งวดนี้มี6คู่เด่นเท่านี้นะคะ ตัวขี้ขีดถูกก็จะเป็นตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ มาชนกัน7กับ1นะคะหลักสิบ วิ่งรูด7นะคะ7และกับ1งวดนี้ชุดหน่อยตัว6คู่เด่นเด่นนะคะ1 2 1 5 1 9และ7 9 1 2 7 2อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะสูตรในหลักนะคะ แล้วก็ของเซียน ใหม่ก็ให้แนวทางมากคือเก่านะคะมีเขาไม่หลุดนะคะ ส่วนของเซียนใหม่นี่ แอดมินก็ขอตลอดนะคะแอดไลน์มาคุณผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบของเซียนไหนก็ตามนะคะแล้วก็ งวดนี้เซียนใหม่ให้ที่วิ่งเด่น3นะคะรองเก่า 94 97 ตัวกัน35และ92นะคะ ยุ่งเท่าไหร่ค่ะ เซียนใหม่นะคะเด่นวิ่ง3รอง2 3 9 3 7 9 4 9 7นะคะกัน35 92ชุด3ตัวนะคะก็คือ2 3 9คนให้มากคู่เดียวเน้นๆเด่นๆนะคะผู้ชมนะคะ ชื่นชอบของเซียนใหม่ก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ แนวทาง หวยลาว นะคะ ขอมีโชคมีลาภนะคะผู้ชมเฮงๆปังๆนะคะ กันต่องวด นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ